สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ วันนี้คนรักเกษตรจะพาเพื่อนๆมาพบกับไม้ในตระกูล philodendron นะครับ ก็ คำว่า philodendron นะครับ ก็มาจากภาษาตุรกีนะครับ ก็มีอยู่2คำก็คือคำว่า ไม้ฟิโลนะครับ ฟิโลก็แปลว่ารัก ส่วนเดนรอนแปลว่าต้นไม้ที่มีลักษณะชอบขึ้นอยู่กับต้นไม้ใหญ่นะครับ ส่วนที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ ก็เป็นไม้ฟิโลเดนดรอนนะครับ ผมได้ทำการ ตัดยอดแล้วก็ตัดลำต้นออกเป็นชิ้นส่วนนะครับ เพื่อที่จะนำมาขยายพันธุ์นะครับ โดยการ ปักชำแบบควบแน่นนะครับ วันนี้ผมก็ใช้กาวนะครับ หยอดที่แผลนะครับ เพื่อให้แผลของเขาแห้งและก็ไม่เน่านะครับ การใช้กาวร้อนเนี่ย ให้ผลดีนะครับ ผมทดลองมาแล้วนะครับ ซึ่งให้ผลดีจริงวันนี้ก็จะมา แนะนำเพื่อนๆนะครับ หากเพื่อนๆตัดไม้ฟิโลมานะครับ ก็ ถ้าให้ดีนะครับ ก็ใช้กาวร้อนนะครับปิดปากแผลเพื่อให้แผลของไม่เน่า และก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาขยายพันธุ์ไม้ในตระกูลฟิโลเดนดรอนนะครับ ก็เป็นการ ชำไม้ฟิโลนะครับ ซึ่งไม้ฟิโลเนี่ยก็ เลี้ยงง่ายนะครับสามารถเลี้ยงให้อยู่ในที่แดดรำไรนะครับ แต่ถ้าออกแดดจัดเกินใบเขาก็จะไหม้ได้นะครับ ไม้พวกนี้อยู่ได้ทั้งใน ที่ร่มแล้วก็แดดรำไรนะครับ สีสันของเขาก็จะสวยนะครับ วันนี้ ไม่ต้องใช้ รองก้นกระถางนะครับ เพราะว่าวัสดุชำเราใช้กาบมะพร้าวสับอยู่แล้วนะครับ กาบมะพร้าวสับแช่น้ำบวกกับใบก้ามปู ที่มันผุที่มันเริ่มย่อยสลายแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆดูตามที่ผมทำได้เลยนะครับ เป็นการ เตรียมวัสดุปลูกไม้ฟิโลเดนดรอนนะครับ วันนี้ก็มีทั้ง อะไรอะ paraiso ก้ามกุ้งแล้วก็ ดาบเงินนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็น พิงค์ ปริ้นเซสนะครับก็เป็นไม้ในตระกูลฟิโลเดนดรอนนะครับ เนื่องจากเลี้ยงไม่นานนะครับ แล้วต้นเขาก็ยาวยืดนะครับ ไม้พวกนี้เขาจะ ไต่ ขึ้นยาวนะครับถ้าเราเลี้ยงในกระถางไม่มีไม้ค้ำให้นะครับ ก็ต้อง เนี่ยครับตัดมาขยายพันธุ์เรื่อยๆนะครับ นอกจากจะได้ทรงต้นที่สวยงามแล้วนะครับ เราก็จะได้จำนวนของฟิโลเดนดรอนที่มากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ครับตัวนี้เป็น พิงค์ ปริ้นเซสนะครับ ตัวนี้เป็นคล้ายๆฟิโลไม้ด่างนะครับ สีของเขาก็พื้นใบจะเป็นสีเขียวนะครับ เดี๋ยวก็จะมีลายด่างสีชมพูนะครับ philodendron ตัวนี้สวยนะครับเพื่อนๆหากเพื่อนๆไม่มีก็ลองหามาเลี้ยงหามาดูกันได้นะครับ ราคาไม่แพงนะ philodendron พิงค์ ปริ้นเซสตัวนี้นะครับ วิธีการก็ง่ายๆนะครับ เตรียมวัสดุปลูกลงในกระถางนะครับ แล้วก็วางเจ้า เนี่ยครับต้นฟิโลที่เราตัดมาแล้วก็ กันเน่าด้วย โดยการทากาว ร้อนนะครับ นี่ครับปลูกลงไปแบบนี้นะครับเพื่อนๆ วิธีการ ขยายพันธุ์ฟิโลเนี่ยถือว่าทำได้ง่ายกว่าไม้ตัวอื่นๆนะครับเนื่องจากเขา มีรากอากาศนะครับ ซึ่งรากอากาศนี้แหละครับ จะทำให้เขารอดจาก การเน่าการเหี่ยวได้นะครับ วันนี้ผมจะทำการปลูกไม้ฟิโลนะครับ แล้วก็ ใช้ถุงควบแน่นนะครับ เนื่องจากผมไม่มีตู้อบ ผมก็ต้องอาศัยใช้ถุงพลาสติกนี่แหละครับ ควบแน่นเอา วันนี้ก็ได้อยู่หลายกระถางนะครับ นี่ครับเพื่อนๆที่เห็นอยู่ก็เป็นพาไรโซ มีก้ามกุ้งนะครับ แล้วก็มี ดาบเงิน ซึ่งไม้เหล่านี้ก็อยู่ในตระกูลphilodendron ทั้งสิ้นนะครับ นี่ครับไม้ในตระกูลนี้เขาก็มีจุดเด่นของเขานะครับ นี่ครับเมื่อทำการปลูกลงในวัสดุปลูกเสร็จนะครับ วันนี้จะใช้ถุงใบใหญ่ๆนะครับ มาสวม เข้าไปแบบนี้เลยนะครับ สวมเข้าไปทั้งกระถางเลยนะครับหรือว่าถ้าเป็นถุงใบเล็กเราก็ ครอบเฉพาะในส่วนของต้นฟิโลก็พอนะครับ แต่อันนี้ถุงมันใบใหญ่สวมเข้าไปในกระถางได้เลย นี่ครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆหากเพื่อนๆชำไม้ไม่ว่าเป็นไม้ประเภทอื่นก็ได้นะครับ ถ้าไม่ที่ไม่ใช่philodendron นะครับ เราก็สามารถควบแน่นแบบนี้ได้นะครับ เป็นการควบแน่นแบบง่ายๆนะครับ นี่ครับครอบถุงไว้แบบนี้ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ แล้วก็เอาออกนี่ครับก็จะได้ประมาณนี้ ชุดนี้เป็น 2 อาทิตย์ก่อนที่ผมทำไว้นะครับ นี่ครับ รากเดินดี ก็แตกยอดใหม่สวยงามนะครับ ก็ฟื้นตัวเร็วเนี่ยครับ เราก็เป็นวิธีง่ายๆเลยนะครับ ที่เราจะได้ไม้ฟิโลต้นใหม่ๆเพิ่มขึ้นก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมช่องของคนรักเกษตรกันเรื่อยมานะครับ